สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ ครับ
วันนี้กระแสสูงครับผม ผม
ครับ
สงสัยนิดนึงนะในประวัติศาสตร์จีนเนี่ยฮ่องเต้เนี่ยเขารักษาพระราชอำนาจกันยังไงครับอาจารย์
ครับคืออย่างนี้ครับตั้งแต่ราชวงศ์ เรามีบทเรียนเยอะมากคือประวัติศาสตร์จีนตั้งแต่ราชวงศ์ฉินถึงราชวงศ์ชิงเนี่ยนะฮะ ฮ่องเต้บางคนก็รักษาอำนาจไม่ได้บางคนก็รักษาอำนาจได้แน่นอนว่า คือการรักษาพระราชอำนาจเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องยากแล้วผมก็จะหยิบ case study จากกษัตริย์ที่เก่งๆนะอย่างเช่นคังซีหรือคนอื่นเนี่ยนะมาให้ท่านดูว่าเราจะรักษาพระราชอำนาจได้อย่างไรครับ อย่างนี้ครับ ก่อนที่จะไปตรงนั้นนะครับท่านผู้ฟังที่สนใจเรื่องการเมืองเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องหลายแหล่เนี่ยนะฮะก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยนะครับเราสัญญาว่าจะทำคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ
ครับ ครับ
คือเท่าที่ผมสรุปบทเรียนมานะครับจากประวัติศาสตร์จีน 5,000 ปีนะครับผมได้ทั้งหมด3ปัจจัยนะครับอาจารย์บอล
มีอะไรบ้างครับอาจารย์
มี1ทหาร และขุนนาง ผู้นี้คือข้าราชการนะ อันนี้เราต้องรักษาพวกเขาไว้ได้หรือต้องบริหารจัดการอำนาจให้เขาพวกเขาก็ได้ให้ดีนะฮะเช่นไม่ว่าจะเป็นการถ่วงดุลอำนาจอะไรทั้งหลายแหล่นะเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดกันนะครับ2ประชาชนครับ นะครับถึงแม้คลิปก่อนเนี่ยนะผมจะบอกว่าการปฏิวัติเนี่ยจะมาจากทหาร และขุนนางมากกว่าประชาชนเฮ้ยเราก็ต้องไม่ต้องสนใจประชาชนนะคำตอบคือไม่ได้กษัตริย์ที่เก่งๆเขาจะสนใจประชาชนควบคู่ไปกับคือบางทีสนใจประชาชนมากไปก็ไม่ได้ถ้าทหารและข้าราชการ ไม่พอใจหรือไปทำให้เขาไม่พอใจก็ไม่ได้อีกนะต้องควบคู่กันไป ประการสุดท้ายก็คือเชื้อพระวงศ์ครับ เชื้อพระวงศ์เนี่ยนะก็ ถ้าละเลยเชื้อพระวงศ์ให้เชื้อพระวงศ์อ่อนแอเนี่ยนะก็อาจจะเปิดช่องให้ขุนนางข้าราชการเข้ามาแทรกแซงแล้วก็โค่นล้มได้ นะครับ แล้วก็ ถ้าให้เชื้อพระวงศ์เข้มแข็งไปเกะกะละลานคนอื่นหรือแม้แต่เชื้อพระวงศ์ร่วมมือขุนนางแล้วมาโค่นกษัตริย์ก็ได้ครับอาจารย์บอลเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องทำ3ปัจจัยนี้ให้ครบถ้วนเราถึงจะเป็นกษัตริย์ที่ดีได้ครับอาจารย์บอล
ครับ
แต่ถ้าคือบางคนอาจจะละเลยข้อใดข้อหนึ่ง ก็พอได้นะคือถ้าจะเอาชัวร์เนี่ย make sure ต้องทำทั้ง3ปัจจัยแต่ถ้า ทำไม่ได้ ทำได้ไม่ดีเนี่ยนะผมก็ให้ยึด2ปัจจัยก่อนก็คือทหาร แล้วก็ทหาร ขุนนางนะรวมเป็นปัจจัยหนึ่งแล้วก็ประชาชนนะครับเชื้อพระวงศ์เนี่ยก็ไว้ก่อนได้นะครับแต่2ปัจจัยนี้ต้องมานะครับ นั่นแหละครับอาจารย์บอล
ครับผม
หรือ ถ้าให้ในปัจจัยเรียงลำดับไปนะทหารกับขุนนางเนี่ยต้องเอาให้อยู่ก่อนนะประชาชนเนี่ยสนใจได้คือถ้าจะละเลยประชาชนไปบ้างได้แต่ก็จะต้องเกินกว่าค่าขั้นต่ำนะก็คืออย่างน้อยเนี่ยประชาชนต้องได้ประมาณ 30% ถ้าคุณให้ต่ำกว่านี้แล้วประชาชนไม่พอใจและลุกฮือขึ้นมาเนี่ยนะขุนนางก็จะฉวยจังหวะดึงประชาชนมาเป็นพวกคือขุนนางเนี่ยคุณต้องใส่ใจประมาณสัก 50% นะฮะ 60% เลยผมว่าเอา 60% นะส่วนประชาชนอย่างน้อยก็ต้อง 30% หรือ 20% ส่วนเชื้อพระวงศ์เนี่ยใส่ใจแค่ 20% ก็พอแล้วนะครับนี่คือข้อสรุปของผมนะครับ
ครับ
ทีนี้ไปลง detail นะอันนี้คือภาพรวมเนี่ยต้องบริหารประมาณนี้ ส่วน detail เนี่ยนะทำไมทหารและขุนนางถึงสำคัญ ก็อย่างที่บอกว่าทหารขุนนางเนี่ยก็คือคนคุมกลไกการบริหารประเทศไว้แล้วคนเหล่านี้ก็สามารถที่จะพอคุมแล้วก็มีอำนาจในตัวเองคือถ้าเราไปปลดเขาออก เขาก็อาจจะไม่พอใจเขาอาจจะไม่ได้โค่นล้มเราในทันทีแต่ก็จะเก็บงำความไม่พอใจไว้แล้วก็ไปคล้ายๆไปแซะ ไปโน้มน้าวขุนนางคนอื่นๆที่อาจจะเคยภักดีกับ เรานะไปโน้มน้าวต่างๆเนี่ยขุนนางบางคนก็อาจจะเอาใจออกห่างยิ่งถ้าเรา เขาเรียกว่าประมาทนิดๆหน่อยๆละเลยเรามีอำนาจเยอะแล้วเราไม่ต้องไปสนใจอะไรแบบเนี้ย นานวันเข้าเนี่ยมันก็จะค่อยๆบ่อนซึมไปเรื่อยๆแล้วยิ่งอย่างที่ผมบอกว่า การระบบราชการหรือว่าการบริหารประเทศมันมีปัจจัยซับซ้อนเล็กน้อยมีปัญหาเข้ามามียกตัวอย่างอย่างเมืองไทยทุกวันนี้ก็มีโคโรนาหูบริหารกันไม่ได้นะครับคือต่อให้ไม่มีสถานการณ์ใหญ่เนี่ยนะมันก็จะมีสถานการณ์ย่อยภายในระบบราชการอะไรเงี้ยถ้าเราละเลยไม่ใส่ใจเนี่ยนะโอกาสโดนโค่นล้มก็สูงครับอาจารย์บอล
ครับผมเห็นด้วยครับถ้าไม่ใส่ใจโอกาสโดนโค่นล้มสูง
นะ ประชาชน 30% เนี่ยนะก็จะละเลยไม่ได้เพราะหลายครั้งเนี่ยนะ ขุนนางเนี่ยนะ แน่นอนเราทำดีต่อขุนนางแต่ขุนนางก็ยังอาจจะทรยศเราได้เพราะการจัดสรรผลประโยชน์บางอย่างก็ไม่ลงตัวนะ แต่ถ้ากษัตริย์องค์นั้นเนี่ยมีประชาชนเป็นเกราะกำบังให้คือได้ใจประชาชนขุนนางก็ไม่กล้าล้มสีสัวเพราะถ้าไปล้มเนี่ยประชาชนอาจจะลุกฮือขึ้นมาปกป้องนะ บวกกับ ขุนนางดีๆก็อาจจะระดมประชาชนมาช่วยล้มขุนนางเลวได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ย ก็เลยต้อง เอาใจประชาชนด้วยใส่ใจประชาชนด้วย มาแล้วอย่างที่ผมบอกไงฮะว่าประชาชนเนี่ยนะอาจารย์บอลเอาใจไม่ยากเท่าขุนนางหรอก
ครับผม
เราให้อะไรดีๆประชาชนหรือบางทีไม่ต้องให้อ่ะแค่มีภาพลักษณ์ดีๆหรืออะไรบางอย่างเนี่ยนะประชาชนเขาก็โอเคกับเราแล้ว นะครับ แล้วพอประชาชนอยู่ข้างเราเนี่ยนะขุนนางก็ไม่กล้าหือขุนนางก็จะ จะทำอะไรก็ต้องคิดหน้าคิดหลังอะแล้วก็จะเป็นเครื่องมือที่ดีในการ control ขุนนางด้วยเฮ้ยเรามีประชาชนในมือเนอะเหมือนกับนักการเมืองอะชอบโยงประชาชนเห็นไหมเราได้รับเลือกตั้งมากี่ล้านเสียงซึ่งหลายครั้งเนี่ยมันดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่มันภายใต้ตรงนั้นเนี่ยมันก็มีอะไรบางอย่างอยู่นะสังเกตไหมมหาตมะคันธีโดนจับเข้าคุกแต่รัฐบาล อังกฤษที่ปกครองอินเดียยังไม่กล้าฆ่ามหาตมะคันธีเลยนะคนที่ดังคนที่เป็นเซเลบสำหรับประชาชนเนี่ยนะ ใครจะทำอะไรเขาก็ต้องระมัดระวังครับอาจารย์บอล
ครับเห็นด้วยครับ
ครับ นะแล้วก็เนี่ยอย่างคังซีก็จะเมตตาประชาชนหรือหลายๆองค์จูหยุนจางก็จะเมตตาส่วนอย่างที่เราบอกคลิปเก่าๆเราก็จัดว่าคังซีเนี่ยนะ ก็บริหาร คือถึงแม้ว่าขุนนางเนี่ยจะชู องค์ชายแปดแต่คังซีก็ไม่เป็นรัชทายาทเพราะว่าจะมาเทียบชั้นได้ความนิยมจากขุนนางมากกว่าตัวเองได้ยังไงนะที่สำคัญกว่านั้นครับถึงแม้ขุนนางส่วนใหญ่ จะเชียร์องค์ชายแปดแต่ขุนนางคนสำคัญ ขุนนางก็มีหลายระดับขุนนางคนสำคัญก็ยังอยู่กับฝ่ายคังซีมีคนที่ภักดีเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ได้ขุนนาง 80% ไปเป็นพวกแต่ 20% ที่เป็นกำลังสำคัญยังอยู่ข้างคังซีซึ่งคังซีก็ไม่ใช่ใช้เงินอย่างเดียวนะยังใช้ความภักดีมอบ ของที่ระลึกอะไรบางอย่างที่มันเหมาะสมเนี่ยขุนนางก็อยู่ข้างเขานี่แหละคือการรักษาพระราชอำนาจของกษัตริย์นะหรือแม้แต่หลิวปังเนี่ยนะก็แบ่งปันผลประโยชน์ให้ขุนนางตอนยึดแผ่นดินจีนได้ใหม่ๆเนี่ยนะขุนนางซุบซิบนินทากันจางเหลียงเป็นคนเตือนว่าไอ้ หลิวปังถามว่าพวกเขาซุบซิบนินทาอะไรกัน จางเหลียงก็บอกเขากลัวจะได้ผลประโยชน์แบ่งไม่ลงตัวก็เลยจะโค่นล้มท่าน สุดท้ายเนี่ย หลิวปังก็ได้รับคำแนะนำจาก จางเหลียงว่าให้อวยให้ผลประโยชน์ให้แต่งตั้งตำแหน่งกับคนที่ท่านเกลียดที่สุดแล้วทำไมต้องเป็นคนที่ท่านเกลียดที่สุดเพราะพอให้คนที่ท่านเกลียดที่สุดเนี่ย
เสียง
ไอ้คนที่เหลือก็จะคิดว่าขนาดคนที่เกลียดยังได้พวกเราก็ต้องได้ต้องรอได้เนี่ยไอ้เนี้ยเทคนิคเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ยมาถ้าท่านศึกษาประวัติศาสตร์จีนและท่านรู้ท่านก็จะมาประยุกต์ใช้กับ การรักษาอำนาจของท่านได้อันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของ การเมืองระดับบนนะแม้แต่ในองค์กรเนี่ยนะ ถามว่าขุนนางข้าราชการคือใคร ก็คือพนักงานของท่านนี่แหละในองค์กรประชาชนคือใครก็คือลูกค้าของท่านใช่ไหมครับส่วนเชื้อพระวงศ์ก็คือผู้ถือหุ้นนะหลายบริษัทก็เลยบอกว่าคือสุดท้ายคุณจะทำประโยชน์ให้ผู้ถือหุ้นมากที่สุดก็จริงแต่อันดับแรกต้องโฟกัสไปที่พนักงานนะสายการบิน Southwest Airlines โฟกัสไปที่พนักงานพอพนักงานทำงานดีก็จะมอบประโยชน์ให้กับลูกค้าคือประชาชนและสุดท้ายนะทุกอย่างมันก็ดีตอบแทนผู้ถือหุ้นนี่แหละครับคือปัจจัยทั้งหมดนะครับ อีกนิดหนึ่งในส่วนของเชื้อพระวงศ์เนี่ยนะท่านก็ต้องจัดการดูแลให้ดีต้องให้ผลประโยชน์ตอบแทนกับเชื้อพระวงศ์อย่างเหมาะสมเพราะเขาก็เป็นกำลังสำคัญให้ท่านเขาเป็นญาติพี่น้องของท่านท่านก็ต้องให้แต่จะให้มากเกินไปแล้วไปเกะกะละลานคนอื่น มันก็จะไปทำร้ายไอ้สองปัจจัยแรกก็จะไม่ดีอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สามปัจจัยเนี้ยท่านต้องบริหารให้ดีด้วยเรียงลำดับตามที่ผมบอก 60% ต้องจัดการเรื่องขุนนางทหารข้าราชการให้มันเหมาะสมต้องมีความละเอียดในการจัดการนะครับ อีก 20-30% ต้องให้ประชาชนนะประชาชนไม่ได้เรื่องมากแต่อย่างน้อยต้องมีอะไรบางอย่างให้ประชาชนบ้างภาพลักษณ์ต้องดีนะต้องออกไปเยี่ยมประชาชนอะไรต่างๆให้มากขึ้นนะและสุดท้ายเชื้อพระวงศ์ ให้ผลตอบแทนที่เหมาะสมแต่ก็อย่ามากเกินไปแล้วก็ให้อำนาจอย่างเหมาะสมไม่ให้ไปรังแกประชาชนหรือข้าราชการ ให้เสพสุขแต่พอประมาณนะแค่นี้แหละครับก็จะรักษาพระราชอำนาจได้ครับอาจารย์บอล
ครับเห็นด้วยครับเห็นด้วยอย่างที่สุดเลยครับผม
นะผมหวังว่าคลิปเหล่านี้นะจะให้ประโยชน์กับทุกๆฝ่ายเราไม่จำเป็นที่ต้องมีอำนาจสูงแต่ถ้าเราฟังเหล่านี้แล้วเราไต่ตองอะไรต่างๆเราจะเห็นความจริงของชีวิตความจริงของโลกแล้วหลังโควิดหรือแม้แต่ในช่วงโควิดนี่แหละท่านก็ยังสามารถเอาสิ่งนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตแล้วทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ ไม่ว่าจะสถานการณ์ภายนอกจะเลวร้ายอย่างไรถ้าท่านทำได้ดีท่านก็จะอยู่รอดและปลอดภัยนะยังไงถ้าเกิดคลิปของเรามีประโยชน์และท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ